ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เรามาทำ pick a card ในหัวข้อ เขายังชอบเราอยู่ไหม เราจะมาเช็คกันดูนะว่าตอนนี้คนที่คุณคิดนั้น เขายังรู้สึกยังไงกับเรา เขายังชอบเราไหม เขาเห็นเราเป็นเพื่อนแล้ว เขาลืมเราไปแล้ว หรือว่าเขาอะไรยังไงนะคะ ก็ลองเช็คดูนะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นคนรักเก่า เป็นคนรักปัจจุบัน เป็นคนในอดีต เป็นคนที่ไม่แน่ใจว่าเขายังรู้สึกชอบเราหรือเปล่านะ ก็ลองเข้ามาอ่านคำทำนายไพ่นะคะ ก็จะมีตุ๊กตา4ตัว กองไพ่4กอง เช่นเคย ทำสมาธิก่อนที่จะเลือกไพ่ทุกครั้งเพื่อให้เกิดความแม่นยำและก็ตรงมากที่สุด แต่ก็อย่าลืมนะคะว่ามันเป็นการดูดวงโดยรวม ไม่ว่ายังไงมันก็อาจจะไม่ใช่ไพ่ของคุณทั้งหมด อาจจะมีไพ่ของคนอื่นปนอยู่ เพื่อให้ได้รับคำแนะนำอย่างทั่วถึงทุกๆคนนะคะ ยังไงก็หวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไป แต่มันคงจะมีประโยชน์หรือว่ามีคำ guideline อะไรบางอย่าง ที่มันจะส่งผลให้คุณนั้นได้นำกลับไปใช้เพื่อแก้ไขเพื่อปรับปรุง หรือเพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจกับใครบางคนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ การกดไลค์ Subscribe กดแชร์ การพูดคุยคอมเมนต์ รวมทั้งหัวข้อ pick a card หากใครต้องการดูดวงส่วนตัวหรือว่ารับการไลฟ์โค้ชเพื่อปลดล็อกปัญหาความทุกข์ใจนะคะ ก็ทักทายกันมาได้ที่ Facebook MinervaTarot แล้วใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็เลือกไพ่ได้แล้วก็คลิกไปดูที่ลิงก์ด้านล่างนะ เราจะใส่ไทม์ไลน์เอาไว้ให้เพื่อที่จะให้สามารถสะดวกในการรับชมและรับฟังนะคะ แล้วเราไปดูคำตอบกันเลยดีกว่าว่าเขาคนนั้นที่คุณคิดอยู่เนี่ย เขายังชอบคุณอยู่หรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่1ในหัวข้อเขายังชอบเราอยู่ไหมนะคะ อย่างแรกเราจะมาเช็คที่ความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะสำหรับตอนนี้ก็มันอาจจะดูเป็นเหมือนการเป็นเพื่อนกันนะคะ การปลงการทำใจ การเข้าใจอะไรบางอย่าง การที่เขารู้สึกว่าเขายื้อเขาเหนื่อยเขา เหนื่อยอะอารมณ์แบบมันเบื่อเบื่อเหนื่อยๆเนาะมันเหมือนกับที่ผ่านมาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่วิ่งไล่ตามหรืออะไรพวกนี้แล้วมันก็เหมือนกับว่ามันไม่ได้รับอะไรที่มันชัดเจน มันไม่ได้รับอะไรที่ดูแล้วมันจะให้ประโยชน์กับชีวิตของเขาเลย เขายังคงคิดถึงคุณอยู่บ้างนะ แล้วก็ยังคงแบบเหมือนยังจำความรู้สึกดีๆช่วงเวลาที่ผ่านมาได้อะแต่เขารู้สึกว่า เขาควรจะพอไหม เขาควรที่จะเป็นเพื่อนกันไปดีกว่าไหม เพราะว่าที่ผ่านมามันก็เหนื่อย มันก็เหมือนเขาพยายามยื้ออยู่ฝ่ายเดียว เขารู้สึกว่าทั้งหมดเนี้ยมันควรจะจบลงไปได้แล้วมั้ง มันนานมากแล้วสำหรับความรู้สึกที่เขาจะอดทนในตอนนี้ เขาเข้าใจถึงการปล่อยวางแล้วนะคะ คือขึ้นไพ่พระมาเลยอะ อารมณ์แบบว่าปลงได้แล้วนะ ตอนนี้มันเป็นสถานการณ์ที่เขาคิดว่ามันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเขากับคุณในตอนนี้ค่ะ ส่วนถามว่าตอนนี้ช่วงเวลานี้เขาคิดอะไรอยู่นะคะ ก็มันก็ยังมีเรื่องราวของไพ่ถ้วยค่อนข้างจะเยอะนะ อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางสิ่งบางอย่าง แล้วเขาเองก็รู้สึกว่าบางทีเขาอาจจะมีการไปจีบใครหรือยังไงแล้วนะ บางทีเขาอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดใจอยู่บ้างในช่วงเวลานี้ เหมือนมันมีบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจเขาอะค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันทำให้เขาต้องหยุดอยู่กับที่ ต้องหยุดอยู่นิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกว่าเขาอยากจะเริ่มต้นแล้ว เขาอยากที่จะไปหาอะไรที่มันชัดเจน อะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวนะ แล้วบางทีเขาก็เป็นคนค่อนข้างจะมีความแบบ ชอบในเรื่องของความรัก หรือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วก็ได้นะ ขึ้นไพ่ราชาถ้วยอะค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความแบบ เป็นคนที่เจ้าชู้ลึกๆ <laughs> อารมณ์แบบว่ามันไม่ได้แสดงออกทางสายตาที่ดูกลุ้มกลิ่ม แต่ว่าเป็นคนที่มีวุฒิภาวะในความเจ้าชู้ เหมือน <laughs> เป็นคนที่มีความแบบเก็บอารมณ์ได้ดีอะค่ะ ไม่ได้แสดงออก แต่ว่าบางทีเขาก็อาจจะมีแบบความแบบไปจีบใครบ้าง หรือว่าไปให้ความรู้สึกว่าอยากจะให้มีคนเข้ามารักตัวเองอะ ประมาณนั้นแหละที่เขารู้สึกอยู่ตอนเนี้ยกับตัวของเขาเองนะ เขาอยากจะเริ่มต้นอยากจะไปหาคนที่จะให้ความรักความใส่ใจกับเขาได้อะค่ะ แต่ตอนนี้เหมือนกับสถานการณ์บางอย่างในใจเขาลึกๆมันยังมีความอึดอัดใจยังมีความนิ่งๆอยู่บ้างว่าเขาเองก็ยังไม่แน่ใจว่าจะแบบพร้อมที่จะเปิดใจหรือว่าหาใครที่แบบเข้ามาให้ความรักกับเขาในช่วงนี้ได้บ้างหรือเปล่าประมาณนั้นมั้ง ส่วนในเรื่องของคำไกด์ไลน์ไพ่นะคะ ก็ขึ้นทั้ง ราชินีพระจันทร์แล้วก็ The Empress เนาะ อารมณ์ก็แบบประมาณว่า เป็นความรู้สึกแบบผู้หญิงล้วนๆเลยนะคะ อารมณ์แบบการเติมเต็มจิตใจ การเติมเต็มจิตวิญญาณ ช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้องปล่อยวางความยึดติดกับคนคนนี้ไปก่อนนะ บางคนอาจจะไปเช็คนิดนึงก็ได้ว่าเขามีภรรยาอยู่แล้วหรือเปล่า หรือว่าเขามีใครที่แบบ แอบแอบคบๆกันอยู่ไหมนะคะ อารมณ์แบบว่า อาจจะต้องไปเช็คตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าไม่แน่ใจว่ายังไง แต่ว่าช่วงเวลานี้ค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ มันเป็นเหมือนกับเป็นเพื่อนคนนึง เป็นคนที่ ให้ความหวังดีต่อกันได้ค่ะ แล้วก็อยู่ๆกันไปเหมือนกับบางคนนะที่แบบมีความรักแล้วมาดูดวงกับแม่หมอใช่ปะ พออยู่ๆกันไปสักพักหนึ่งอ่ะ มันจะมีอารมณ์แบบไพ่พระสังฆราชขึ้นทั้งนั้นเลยอ่ะ ก็คือเหมือนอยู่กันไปด้วยความเป็นกัลยาณมิตร ด้วยการเป็นเพื่อน ด้วยการรู้สึกสบายใจต่อกันและกัน แต่ว่าไม่ได้มีความแบบ fulfillment ในเรื่องของความโรแมนติกหวือหวาการมี passion อะไรขนาดนั้นแล้วนะคะ อันนี้ก็พูดเอาไว้สำหรับคนที่แบบเป็นคู่กันแล้วนะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นคู่ช่วงเวลานี้ค่ะ อาจจะต้องปล่อยวางจากคนคนนี้นะคะ เพราะว่าเขาเห็นคุณเป็นแค่เพื่อนแล้ว แล้วส่วนหนึ่งก็คือบางทีเขาอาจจะไปชอบใครบางคน หรือว่าอาจจะไปจีบใครบางคนอยู่แล้ว เพราะว่าคนคนนี้มีความรู้สึกว่าเขาขาดแคลนความรักไม่ได้นะ เขาขึ้นไพ่ถ้วยมาค่อนข้างจะเยอะมากอะเขาต้องการการเติมเต็มในเรื่องของความรักตลอดเวลา ต้องการให้มีคนมารักมาเอาใจใส่ มารู้สึกดีกับเขา เพราะงั้นบางทีอะค่ะ การที่เขาไม่ได้ตามคุณแล้ว แล้วคุณก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขาแล้ว ก็ปล่อยวางกันไปนะ ตรงนี้ก็เป็นเพื่อนกันได้นะคะ เพราะความรู้สึกไพ่มันก็ยังมีกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน แล้วก็คำไกด์ไลน์พวกนี้ก็หวังว่าจะได้เป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ยังไงก็มันเป็นการดูดวงโดยรวมเนาะ หวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไป ขอบคุณสำหรับกำลังใจการกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ที่พูดคุยกันมา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่2ในหัวข้อเขายังชอบเราอยู่ไหม อย่างแรกเราจะมาเช็คกันดูนะคะว่าเขารู้สึกกับคุณยังไงบ้างนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ ตอนนี้เขามีความรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวที่มีความเจ็บปวด ความเศร้าเสียใจ ความหลังครั้งเก่าฝังใจอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้บางทีมันก็เป็นเหมือนกับความรักที่เรียกได้ว่า มันเป็นเหมือนกับช่วงเวลาหนึ่งที่ได้รู้สึกดีต่อกัน รู้สึก fulfill ต่อกัน แต่มันก็อาจจะเป็นอดีตไปแล้ว เขามีความรู้สึกว่ามันผ่านมาแล้วค่ะ รวมทั้งอาจจะเป็นเหมือนกับการ flirt การจีบกันแค่ช่วงเวลาสั้นๆ สำหรับใครบางคนอาจจะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากนักเหมือนเจอกันในช่วงเวลาหนึ่งรู้สึกดีต่อกัน รู้สึกแบบคุยกันแล้วถูกคอเนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรที่ชัดเจนแล้วก็จากกันไป มันก็เลยเหมือนกับเขารู้สึกว่ามันเป็นความหลังที่แบบบางทีมันไม่ได้ commitment อะแล้วเขาก็รู้สึกเสียดายอยู่บ้าง แต่ว่าช่วงเวลานี้ก็เหมือนเขาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้บ้างแล้วอะเริ่มที่จะดีขึ้นแล้วอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ถ้าถามว่าความรู้สึกของเขาเนี่ยยังชอบคุณอยู่หรือเปล่า มันก็เหมือนกับว่าบางทีมันเป็นเหมือนอดีตหรืออะไรพวกเนี้ย เขาก็เข้าใจว่ามันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะในการเริ่มต้น แต่เขาก็เคยถูกใจเคยรู้สึกดีกับคุณนะ ณ เวลาเนี้ยเหมือนเขาทำใจได้บางส่วนแล้วก็ รู้สึกว่ามัน เป็นความทรงจำที่ก็โอเคสำหรับเขาในระดับหนึ่ง แต่มันก็มีความเสียใจอยู่บ้างนิดหน่อย หรือว่าเสียดายอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย ส่วนถามว่าความคิดของเขาตอนนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่นะ ส่วนตัวเรื่องของเขาเลยอะเขารู้สึกว่าเขาอะ ต้องการความรักอะ เขา เหมือนกับเขาเสียใจอะไรบางอย่าง เหมือนเรื่องราวในชีวิตของเขาตอนนี้มันเหนื่อยอะมันหนัก มันเป็นอะไรที่เขาจะต้องจัดการเองทุกอย่างเลย เขาเป็นเหมือนกับคนที่มีสติปัญญาที่ดี แล้วก็เป็นคนที่แบบ only me ทุกอย่าง คือฉันจะต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองอะไรพวกนี้ อาจจะเป็นทั้งเรื่องของการงานหรือว่าการเรียน หรือว่าบางคนก็อาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรพวกนี้ก็ได้ค่ะ ช่วงนี้เขารู้สึกเหนื่อยๆกับมันอะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะต้องรับผิดชอบ แล้วก็ต้องทำมันด้วยตัวของเขาเอง ช่วงเวลานี้เขาอยากจะได้รับความรัก เขาอยากจะมีคนรักหรือว่ามีคู่ หรือว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขาให้ความ รู้สึกว่ามันเหงา มันเหนื่อยกับชีวิต อยากจะมีใครเข้ามา หรือว่าอยากจะให้อะไรอะถ้ามันมีช่วงเวลาที่มัน fulfill ในเรื่องของความรักเนี่ย มันคงจะทำให้ชีวิตของเขาอะมันดีขึ้น แล้วก็บางคนก็อาจจะเพิ่งผ่านเรื่องราวความรักที่มันเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ความเหนื่อยยากลำบากใจ ความไม่ได้ดั่งใจ เพราะว่าในไพ่ guideline อะเขาก็ขึ้นเนาะแบบ3ดาบ ก็คือคนคนนี้อาจจะเจ็บกับความรักมาก่อนหน้านี้นะ แล้วมันทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าทำไมชีวิตของเขานั้น มันขาดแคลนในเรื่องของความรักที่ดี มันทำไมถึงอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจ อะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วชีวิตก็ค่อนข้างจะเหนื่อย ค่อนข้างจะพบกับความยากลำบากทั้งในเรื่องของตัวของเขาเอง แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์ มันเหมือนไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆเลยสำหรับคนคนนี้ เขาเป็นเหมือน The Emperor นะ เป็นเหมือนจักรพรรดิที่ต้องนั่งอยู่บนบัลลังก์อย่างโดดเดี่ยว จะเหลียวซ้ายแลขวาก็ไม่มีใครเข้ามาให้ความช่วยเหลือ แล้วเขาเหมือนกับช่วงเวลานี้เขาต้องการความรัก ต้องการคนมาใส่ใจดูแล ตัวของเขาเอง แล้วก็สำหรับคำแนะนำไพ่อะค่ะ ก็คือว่าช่วงเวลานี้บางทีคุณอาจจะต้องมีความพยายามมากขึ้นหน่อยนะ ถ้าหากคุณยังรู้สึกชอบเขาอยู่ เพราะว่าเขาเองอะก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นอะไรแบบ 50-50 อะ อารมณ์แบบว่าคุณอาจจะเคยจบกับเขาไปแล้ว หรือว่าอาจจะแค่เข้ามาคุยกันแป๊บๆอะ แล้วมันเหมือนกับถูกใจกัน แต่มันไม่มีโอกาสให้สานสัมพันธ์ต่อ ถ้าหากคุณต้องการจะเริ่มต่อนะ ช่วงเวลานี้คุณอาจจะต้องพยายามกลับไปหาเขา พยายามกลับไปคุยกัน พยายามติดต่อกลับไป หรืออะไรพวกเนี้ย ให้เขารู้สึกว่ามันก็ยังมีคุณคนหนึ่งอะที่แคร์เขาอยู่ แม้ว่าเขาจะรู้สึกว่าอะไรในชีวิตมันไม่ได้ดั่งใจก็ตามแต่นะ หรือไม่ก็อาจจะหมายถึงการแบบเข้าไปเป็นที่ปรึกษาหรือการดามใจในช่วงเวลานี้ก็อาจจะเหมาะเจาะนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งจบกับความสัมพันธ์หรือเพิ่งเจ็บอะไรบางอย่างมาเนี่ยแหละ มันถึงได้ขึ้น3ดาบเนี่ย แต่ยกเว้นในกรณีที่คุณเป็นคนทำให้เขาเจ็บนะ อันนี้ก็คือต้องพยายามกลับไปเคลียร์แทนนะคะ เข้าไปแบบกลับไปทำความเข้าใจกันและกันให้มากขึ้น เพราะว่าช่วงเวลานี้เหมือนจิตใจเขาอ่อนแอ แล้วก็ยังต้องการความรักความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาในชีวิต เพื่อที่จะให้เขามีกำลังใจในการก้าวต่อไปในอนาคตนะคะ และเขาก็ยังมีความทรงจำดีๆกับคุณอยู่นะ เพราะงั้นถ้าถามว่าเขายังชอบคุณอยู่ไหม มันก็ยังมีความทรงจำที่ดีต่อกันอยู่ ถ้าหากกลับมาก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกันอยู่ เพียงแต่เขาก็มีความรู้สึกเจ็บหรือว่าเสียดายสูญเสียอะไรบางอย่างกับรักของคุณ ที่มันไม่ได้สมหวังในช่วงเวลานั้น หรือว่าอาจจะมีปัญหาอะไรกัน แล้วมันไม่ได้เคลียร์ก็แล้วแต่ก็ใช้ความพยายามนะคะสำหรับคนกองนี้ แล้วก็หวังว่ามันจะเป็นคำ guideline อะไรบางอย่างที่มันให้ประโยชน์กับคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ก็อย่าอินจนเกินไปเนาะมันเป็นการดูดวงโดยรวม แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่ 3 ในหัวข้อ เขายังชอบเราอยู่ไหมนะคะ เราจะมาเช็คกันดูว่าเขาคนนั้นที่คุณคิดอยู่นะเขารู้สึกยังไงกับคุณกันแน่นะตอนเนี้ย บางทีนะคะ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน มีปัญหา มีปากเสียง มีอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจนะคะ อาจจะไม่ยอมลง ไม่ยอมอ่อนข้อให้กันและกัน แล้วมันก็เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง บางคนอาจจะกระโดดหนีหายออกไปจากชีวิต หรือว่าบางทีอาจจะมีการแยกทางกันออกมานะ อาจจะมีการแบบเหมือนหลบลี้หนีหน้าหายกันออกไป เดินทางไกลแยกจากกันหรืออะไรพวกเนี้ย ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเขารู้สึกอึดอัดใจกับเรื่องราวเหล่านี้ เขารู้สึกอยากจะเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เขารู้สึกว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนั้น มันค่อนข้างจะเป็นเรื่องราวที่ เรียกว่าเป็นสองขั้วเนาะ เขารู้สึกเหมือนมันเป็นโชคชะตาที่นำพาให้คุณกับเขาอะมาเจอกัน แต่อีกใจหนึ่งอะเขาก็รู้สึกว่าการที่จะอยู่กับคุณได้เนี่ยมันลำบากซะเหลือเกิน <laughs> มันมีอะไรบางอย่างที่แหมมันอาจจะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน การมีคนคุยเยอะ การมีมือที่3 หรือว่าใครบางคนในที่นี้อาจจะมีความแบบหลั่นล้าแฮปปี้ มีความสุขกับการแบบคุยกันหลายคน หรือว่าแสดงออกถึงความแบบเป็นอิสระ เป็นนักรัก มีตัวเลือกเยอะอะไรพวกเนี้ย มันก็เลยเหมือนกับ ทำให้ความรักความสัมพันธ์ในคุณกับเขาอะมันมีปัญหา ส่วนถามว่าเขาคิดอะไรอยู่ในเวลานี้นะคะ ตอนนี้เขาเหมือนกำลังพยายามจะมุ่งหน้าไปบางสิ่งบางอย่าง เขาตัดใจจากเรื่องราวเดิมๆ แล้วก็ตัดสินใจที่จะเดินออกมาเพื่อที่จะก้าวออกไปอย่างอนาคตที่มันดูแล้วมันมีอะไร ที่น่าจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ บางทีช่วงเวลานี้เขาอาจจะมีคนคุยหรือว่าอาจจะไม่ได้ตกลงกับใคร แต่ว่าคือคุยหลายคนอาจจะเป็นเขาก็ได้เนี่ยแหละ ที่อารมณ์แบบว่าเหมือนยังมีความสุขกับชีวิตนะคะ ตอนนี้เขาค่อนข้างจะมีความสุขกับชีวิตแหละ มีคนคุย มีเพื่อน มี คนรู้จักเข้ามาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับใครเป็นพิเศษมากขนาดนั้น แต่อาจจะเหมือนกับค่อยๆคุยไปดูไปเลือกๆไปนะคะ ประมาณนี้ช่วงเวลานี้เขาค่อนข้างที่จะตัดใจจากเรื่องราวบางอย่าง และตัดสินใจอยากจะอยู่คนเดียวก่อน เพียงแต่ก็ไม่ได้ปิดโอกาสในหัวใจของตัวเอง แล้วก็ค่อยๆคุยทำความรู้จักกับคนอื่นไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนคำ guideline ของคุณในช่วงนี้นะคะ คนที่เลือกกองนี้เรียกได้ว่า คุณเองก็ต้องเริ่มที่จะ move on หรือว่ามุ่งหน้าไปยังเป้าหมายในชีวิตของคุณได้แล้วนะคะ อะไรบางอย่างที่คุณนะไม่เคลียร์ไม่กล้าพูดไม่กล้าคุย คุณควรจะแสดงออกให้มันชัดเจน ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันยังเป็นสิ่งที่คุณอยากจะได้อยู่นั้น คุณจะต้องกำจัดกำแพงในใจของคุณนะคะ ต้องลดกำแพงความหนาแน่น ความแบบ เป็นอะไรอะขีดขวางเนาะกับความรักความสัมพันธ์ให้มันน้อยลง ต้องรู้จักที่จะกล้าแสดงออกกล้าที่จะชัดเจนในสิ่งที่คุณคิดในสิ่งที่คุณทำมากยิ่งขึ้น บางครั้งคุณอาจจะต้องปล่อยวางกับชีวิตนะคะ อะไรที่มันดูแล้วเหมือนกับ มันไม่ค่อยจะดีกับความคิดในแง่ลบหรืออะไรพวกนี้เข้ามาในชีวิตก็ปล่อยมันออกไป แล้วก็ลองมองในอีกมุมมองหนึ่ง บางคนอาจจะ สำหรับบางคนนะอาจจะเลือกที่จะเริ่มต้นกับคนอื่น อะไรแบบนี้สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นประโยชน์เหมือนกัน ก็คือขอให้คุณนั้นเปิดใจแล้วก็ลดกำแพงในใจนะคะ แล้วก็ชัดเจนกับสิ่งที่ตัวเองต้องการมากยิ่งขึ้น อะไรที่คุณนั้นอยากจะทำก็ขอให้ทำมันออกมาให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ปล่อยวางเรื่องราวเก่าๆในอดีตออกไป แล้วคุณจะได้เข้าใจในเรื่องของปัจจุบันมากยิ่งขึ้นว่าการเอาอดีตของคนอื่นเนี่ยมารวมอยู่กับคนรักในปัจจุบันมันทำให้บั่นทอนในเรื่องของความรักเนาะ เพราะงั้นการปล่อยวาง การปลง การเข้าใจกับชีวิตมากยิ่งขึ้น จะช่วยคนที่เลือกกองนี้ได้มากๆนะคะ ขอให้คุณมุ่งหน้าไปกับอนาคตของคุณ ใส่ใจในสิ่งที่คุณต้องการและปรารถนา ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงก็ตาม ขอให้จัดการกับกำแพงที่มันปิดกั้นใจของคุณเอาไว้ซะ แล้วก็เปิดตัวเองให้พบกับความสุขในการใช้ชีวิตและการมีความรักให้มากขึ้นนะคะ ส่วนถามว่าคนที่เลือกกองเนี้ยเขายังชอบคุณอยู่ไหมนะ ก็เหมือนกับว่าตอนเนี้ยมันมีเรื่องราวที่เปลี่ยนแปลงในจิตใจของเขาแล้วนะคะ บางที เขาอาจจะตัดใจไปแล้ว แล้วก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่โอเคที่จะกลับไปหรืออะไรพวกนี้นะ บางทีเขารู้สึกว่าในสิ่งต่างๆที่อยู่กันมามันมีหลายอย่างที่มันอึดอัดใจ มันขัดแย้งกันมากจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่มีโอกาสเสมอไปนะ ยังไงถ้าเกิดอยากจะได้รับความรักหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องลดกำแพงในใจ แล้วก็ fighting นะคะ จริงจังกับความต้องการของตัวเอง ชัดเจนกับความต้องการของตัวเองให้มากกว่านี้ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจกลับไป หรือตัดสินใจที่จะเริ่มต้นใหม่ ยังไงก็หวังว่าจะลดกำแพงในใจลงและเปิดใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็มันเป็นการดูดวงโดยรวมนะ หวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไป ยังไงก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์ในการ guideline บ้างไม่มากก็น้อย แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ การกด Like Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่ 4 นะคะ ในหัวข้อเขายังชอบเราอยู่ไหม อย่างแรกเรามาเช็คความรู้สึกของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณกันนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกอึดอัดใจค่ะ เหนื่อยใจมากเลย จะไปทางไหนก็ไม่ได้ จะออกไปก็ไม่ได้ จะอยู่ต่อก็ลำบากใจ ช่วงเวลานี้เหมือนเขาอดทนนะคะ อดทนกับชีวิต รู้สึกเหนื่อยยากยังไงก็ต้องทนอยู่นะคะ มันมีความรู้สึกเหมือนมันทรมานใจ มันหนัก มันเจ็บ มันทรมานเหลือเกิน อะไรก็ตามที่ทำให้เขานั้นเจ็บปวดนะคะ ไม่รู้คุณไปทำอะไรเขาไว้ แต่เขารู้สึกว่าเขาอึดอัดใจ เขาอดทนมาก แล้วเขาเจ็บมากกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังไปไม่ได้ เพราะเขารู้สึกว่ามันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างที่มาฉุดรั้งเอาไว้ให้เขานั้นยังคงลุ่มหลงมัวเมาวนเวียนอยู่กับความรักครั้งนี้ และมันก็เลยทำให้เขาต้องอดทนแล้วก็ทนเจ็บอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนถามว่าความคิดของเขาตอนนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่กับตัวเขาเองนะ เขามีความลังเลใจค่ะ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเริ่มต้นอะไรบางอย่าง แล้วเขาก็รู้สึกว่า มันมีความขัดแย้งในตัวเขาเอง เขาไม่แน่ใจว่าเขาควรจะเอายังไง เขารู้สึกว่าบางทีมันมีอะไรที่เขารอคอยอยู่ แล้วเขาก็ยังตัดใจไม่ได้ ถึงแม้เขาจะอยากตัดมันแค่ไหน แต่เขาเองก็ยังมีความแบบมีทิฐิอยู่ในตัวสูงนะ ถึงอย่างนั้นก็ดื้ออยู่พอสมควร เขาเองก็รู้สึกว่าการที่จะทำอะไรบางอย่างให้มันชัดเจนด้วยตัวของเขาเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ยากอยู่ แล้วเขาก็ยังคงรอคอยใครบางคน รอคอยอะไรบางอย่าง รอคอยว่าเวลามันจะช่วยเยียวยาทุกสิ่งแล้วมันจะค่อยๆดีขึ้น โดยที่เขาไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> คือเขาไม่ได้อยากทำอะไรอะค่ะ แต่ใจเขามันก็ขัดแย้งกันอยู่ แล้วเขาก็รู้สึกว่ามันอยากจะมีอะไรที่มันชัดเจนกว่านี้ เขาอาจจะรอคุณ หรือว่าอาจจะกำลังรอคอยจังหวะอะไรสักอย่างอยู่อะนะ เพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับมีไพ่ Empress เนาะ เป็นความรู้สึกที่มันเหมือนกับเขาอยากจะมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการกระทำ ในเรื่องของความรู้สึกแต่ตอนนี้มันยังไม่ได้ดั่งใจ แล้วมันก็ยังขัดแย้งอยู่ในใจของเขา ว่าเขารู้ว่าเขาควรจะทำ แต่เขาเองก็มีอีโก้ มีความรู้สึกแบบไม่อยากจะลงมือทำด้วยตัวเอง ยังอยากจะรออยู่อย่างเงี้ย แล้วสักวันเดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้นเองแหละ หวังว่ามันจะมีอะไรที่ดีขึ้นในชีวิตของเขา โดยที่เขาไม่ต้องลงมือทำอะไรเลย ก็ขัดแย้งจริงๆล่ะค่ะ ความรู้สึกของเขานั้น ส่วนในเรื่องของคำแนะนำไพ่นะคะ ก็เขาบอกว่ามันอาจจะมีการ return กลับมานะ ของคนรักเก่า คุณกับเขาอาจจะห่างกันไปหรือเปล่าช่วงนี้ แล้วมันก็เหมือนกับว่าเขาแนะนำไพ่มาว่าเนี่ยมันอาจจะมีการ return กลับมาคุยกัน อาจจะมีเรื่องราวในเรื่องของการพูดคุย การเคลียร์ปัญหา การแก้ไข อะไรก็ตามที่มีโอกาสในการเริ่มต้นกันในครั้งนี้ค่ะ ขอให้รักษาโอกาสนั้นไว้ให้ดี ขอให้ชัดเจนกับความรู้สึก และก็กระทำในสิ่งที่แสดงออกในเรื่องของความรักให้มันสม่ำเสมอชัดเจน ให้เขาได้รับรู้นะคะ สำหรับ สรุปก็คือเขายังชอบคุณอยู่ไหม ก็บอกได้เลยว่าเขายังรู้สึกยึดติดกับคุณนะ แล้วมันยังไปไหนไม่ได้ มันยังมีความลุ่มหลงบางอย่างที่รู้สึกว่าจะต้องกลับมาหาคุณ ถึงแม้มันจะเจ็บปวด แล้วก็รู้สึก เหนื่อยแค่ไหนในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ตามที ยังไงก็อย่าเพิ่งดีใจไป <laughs> วันนี้ก็เป็นการดูดวงโดยรวม มันอาจจะไม่ใช่ไพ่สำหรับคุณทุกอย่างทั้งหมดนะ ก็หวังว่ามันอาจจะเป็นไกด์ไลน์อะไรได้บ้างนะ ยังไงซะก็ถือซะว่าถ้าหากมีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกแล้วคุณรู้สึกว่ารักนี้เป็นรักที่มีคุณค่ามากพอก็ขอให้คุณเก็บรักษาความรักความสัมพันธ์และใส่ใจเขาให้มากขึ้นนะคะ และความรักมันจะได้ลงตัวแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ